สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับวันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกนะครับมีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับปรับขึ้นอีกแล้วครับเพราะนั้นเนี่ยชาวนานะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ยังมีข้าวเปลือกหอมมะลินะครับแห้งนะครับก็ เอามาขายในช่วงนี้นะครับราคาดีมากครับแนวโน้มก็จะปรับขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นนะครับข้าวใหม่ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ก็จะเข้ามาแล้วนะครับว่าแนวโน้มจะมีการปรับขึ้นหรือลดลงครับตรงนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับราคาข้าวเปลือกนะครับเป็นอย่างนี้ทุกๆปีครับพี่น้องครับช่วงที่เดือนกันยาตุลานะครับก็ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิจะ ปรับสูงขึ้นนะครับ ก็หลายปัจจัยนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับไม่สามารถเก็บข้าวเปลือกได้ถึงท้ายฤดูกาลที่จะฤดูกาลใหม่จะขึ้นมานะครับมีปัจจัยหลายอย่างครับมีความจำเป็นต้องขายก่อนนะครับพี่น้องครับก็แต่ละคนมีความจำเป็นไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็จะมารายงานราคาข้าวเปลือกให้พี่น้องเกษตรกรได้รับชมนะครับเป็นราคากลางนะครับราคาเปรียบเทียบในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ว่าปิดป้ายประกาศ รับซื้อข้าวหน้าโรงสีราคาจะเป็นตามที่ราคากลางกำหนดไหมนะครับแล้วก็คุณภาพข้าวต้น รับซื้อ สามสิบห้า กรัม บางพื้นที่ก็ สี่สิบสอง กรัมนะครับบางพื้นที่ก็ไม่ดูคุณภาพข้าวต้นนะครับรับซื้อราคาเต็มต้อง ดูแต่ละพื้นที่รับซื้อไม่เท่ากันครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ช่วงนี้นะครับปัญหาข้าวนาปี สองร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะครับมีผลกระทบ ของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับบางจังหวัดนะครับเจอกับน้ำท่วมนะครับบางจังหวัดก็เจอภัยแล้งนะครับข้าวยืนต้นตายนะครับน้ำไม่มีนะครับอีกทั้งผลผลิตข้าวคาดว่าจะออกสู่ตลาดครับพี่น้องครับในอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยข้าวนาปีนะครับ ก่อนที่จะรับชมครับพี่น้องครับต้องขอขอบคุณสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับสำหรับข้อมูลราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับข้าวเปลือกเจ้านะครับมีการปรับขึ้นบางจังหวัดครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับความชื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ รับซื้อในราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับความชื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับปรับขึ้นนะครับรับซื้อตันละ เก้าพัน ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ เก้าพัน ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันจังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ เก้ ก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ เก้าพัน ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ เก้าพัน ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้นะครับปรับขึ้นนะครับรับซื้อตันละ แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชรับซื้อตันละ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับขึ้นจากวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับขึ้นนะครับกรุงเทพมหานครกับอยุธยานะครับปรับขึ้นหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องครับครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมกันต่อครับพี่น้องครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็ยังคงที่อยู่นะครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับช่วงนี้ก็ราคาก็ยังสูงอยู่ครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิกันต่อครับพี่น้องถือว่าช่วงนี้นะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับราคาแรงพุ่งสูงนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่มีสต็อกข้าวอยู่นะครับสุดท้ายนะครับเหมือนกับกวาดยุ้งมาขายแล้วพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาสูงมากนะครับหลายๆรอบปีนะครับก็ถือว่าสูงนะครับช่วงนี้นะครับมาดูราคานะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้นะครับปรับขึ้นสามจังหวัดครับพี่น้องครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดครับปรับขึ้นครับวันนี้รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตันนี่ครับปรับขึ้นเช่นกันครับจังหวัดยโสธรจังหวัดอุดรธานีนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษปรับขึ้นเช่นกันครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ครับข้าวหอมมะลิราคาสูงมากครับพี่น้องครับครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวกขหกครับพี่น้องครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวกขหกนะครับพี่น้องที่ปลูกข้าวเปลือกเหนียวกขหกนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับดูแนวโน้มราคาข้าวเปลือกเหนียวเนี่ยนะครับจะปรับขึ้นหรือลงนะครับก็ต้องติดตามกันอีกครับพี่น้องครับมาดูรายการสุดท้ายครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับเชียงใหม่สันปะตองนะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาถือว่าสูงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันอุดรธานีนะครับใหม่คะนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ปัจจัยที่ทำให้ราคาข้าวเปลือกปรับขึ้นปรับลงนะครับราคาข้าวเปลือกในตลาดนั้นนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะอยากรู้ว่าใช้เกณฑ์อะไรในการกำหนดปัจจัยราคาข้าวเพื่อมาขายเพื่อการรับซื้อนะครับประกอบกับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับความแห้งแล้งนะครับสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกข้าวนะครับความแห้งแล้งนะครับส่งผลต่อปริมาณข้าวที่ผลิตได้มีจำนวนลดลงครับพี่น้องครับนี่ครับก็เป็นปัจจัยนะครับการส่งออกด้วยนะครับและราคาข้าวเปลือกของประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับพี่น้องครับครับที่ผมแจ้งราคาข้าวเปลือกประจำวันนี้นะครับเป็นราคากลางที่กำหนดไว้นะครับการรับซื้อแต่ละจังหวัดนะครับแต่ละโรงสีจะรับซื้อไม่เท่ากันนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คุณภาพข้าวต้นนะครับสามสิบห้ากรัมหรือสี่สิบสองกรัมนะครับหรือสิ่งเจือปนนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละโรงสีแต่ละสถานที่รับซื้อครับพี่น้องครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบ้านๆออนทัวร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ